สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม anime so p ในตอนนี้มาวันนี้ผมไม่มีอะไรจะทำหรอกครับทุกคน <laughs> ในวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี่เป็นช่องที่สองผมนะครับรองจากช่องแรกและผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมทั้งช่องแรกทั้งช่องนี้ด้วยช่องนี้นั้นผมจะแบบไม่ค่อยได้ทำเลยเท่าไหร่หรอกครับทุกคนแต่ผมจะทำแก่ช่องแรกผมนั้นตอนนี้กำลังเล่น game Final Fantasy อยู่แต่ผมต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอฝากช่องแรกนี้ไว้ด้วยครับที่มุมตัว ไอ แล้วก็อีกสี่ช่องครับที่ติดตามผมหรือเป็นเพื่อนของผมนะครับผมขอฝากพวกเขาไว้ด้วยเหมือนกันครับเขาคอยให้กำลังใจผมตลอดสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะพูดอะไรดีว่าจบคลิปซะทุกคนผมขอขอบคุณที่ติดตามและดูผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย